เจ้าเมือง My name is เจ้าเมือง
อันนี้จะทำทรงอะไรคะ
ทำทรงผมแล้วก็เป็นแปรงตัดแล้วก็แล้วก็ อาสีแตงโมก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
เจ้าเมือง
ร้านปิดกี่โมงคะ
แล้วก็ ก็จะปิดตอนค่ำเลยนะคะ
ปิดตอนค่ำเหรอคะ แล้วตอนเช้าเปิดกี่โมงคะ
ก็จะเปิดสามโมง
อ๋อ เปิดเก้าโมงเช้า อืม
ตอนนี้บ้านของลูกค้า
อ๋อ บ้านของลูกค้า
ออกไปหน่อยแล้วจะทำบ้านตรงนี้
โอเคจะทำบ้าน
นี่จะตรงนี้จะไปสีบ้านด้วย สวยไหม
สวยมากค่ะ
ข้างในก็จะเป็น